สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พบพ้อผมสมลักษณ์พากินพาม่วนครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้ตำบักหุ่ง <laughs> ส้มตำครับ กับนึ่งปอดหมูพี่น้อง นึ่งปอดหมู บ่ได้กินโดน คิดอยากครับ นึ่งปอดหมูแซ่บๆ เลยครับ ของมักเลยครับ มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปอดหมูกับตำบักหุ่ง ส้มตำ แซ่บๆ กันครับ โอ้ย ข้าวคือติดมือเนาะ ขออภัยครับ <laughs> ครับ ส้มตำ ส้มตำกับนึ่งปอดหมู คำใหญ่ครับ ลองดูพี่น้อง ตอนบักใหญ่หน่อย ผมต้มแล้ว ต้มใส่เกลือแล้วจั่งมานึ่ง ตอนนึ่งคั้นใส่รสดีอย่างดีครับ แซ่บ ผักบุ้งจีน ผักบุ้งก็จวดแล้วนะพี่น้อง ถั่วพูแซ่บๆ เยี่ยมมากเลย ยำมาเนี่ย โอ้ย นึ่งปอดหมูของแซ่บอยู่แล้ว มาเลยพี่น้อง มาแซ่บกันครับ กรอบไง มาครับ ไปเสริมกันครับ โอ้ จานขนาด กรุบ กรุบ กรุบดีขนาดครับ